Get on a rocket ship and ride to the moon.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูเป้ Rattanaporn Thaweesab ในรายวิชาวิทยาศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูต้องขอสวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีไหม วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาทบทวนความรู้ให้กับนักเรียน ที่เรียนผ่านมาแล้ว 3-4 คลิปจำได้บ้างไหมคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน ทักษะแรกที่เราเรียนไปชั่วโมงแรกๆเลย นั่นก็คือทักษะอะไรคะ ทักษะการสังเกต ต่อมาทักษะการจำแนกประเภท ทักษะที่ 3 ทักษะการจัดกระทำ ทักษะการสืบเสาะหาความรู้ และสุดท้ายในวันนี้ที่เราจะได้เรียนกันนั่นก็คือ ทักษะการทดลองนั่นเองค่ะสำหรับกิจกรรมที่เราจะทำในวันนี้นะคะ นักเรียน ทั้ง 5 ทักษะนี้จะรวมอยู่ในกิจกรรมนี้กิจกรรมเดียวค่ะ เป็นการทบทวนความรู้ไปในตัว แล้วเมื่อเราเรียนจบบทเรียนนี้แล้ว เราก็จะต้องทำแบบทดสอบ 10 ข้อ แล้วหลังจากนั้นคุณครูก็จะพาขึ้นหน่วยการเรียนรู้เรื่องใหม่นะคะ นักเรียน ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเรามาทบทวนความรู้ในชั่วโมงที่แล้วก่อนเลยนะคะจำได้ไหมคะ เราเรียนเรื่องอะไรไป ใช่แล้วค่ะ เราเรียนเรื่องการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ นั่นก็คือเรื่องของข้าวตูไปตลาด แล้วเป็นยังไงคะข้าวตูไปตลาดกับคุณแม่ แล้วเห็นว่าผักคะน้ามีรูจึงเกิดความสงสัย ข้าวตูจึงถามแม่ค้า พบว่า แล้วจึงได้คำตอบว่าแม่ค้าซื้อผักคะน้ามาจากไหนคะ มาจากสวนที่ไม่ใช้สารกำจัดศัตรูพืช เก่งมากเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนกิจกรรมที่จะต้องทำในวันนี้จะเป็นกิจกรรมการทดลอง โดยใช้ความรู้ที่เราเรียนผ่านมาแล้วก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากิจกรรมเรามาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในวันนี้อย่างแรกนั่นก็คือใบกิจกรรม แล้วก็สมุดเรียนนะคะ เดี๋ยวใบกิจกรรมคุณครูจะส่งไฟล์แล้วก็ลิงก์ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปพิมพ์ถ่ายเอกสารไว้นะคะ หรือคุณครูขอแนะนำเขียนใส่สมุดดีกว่าค่ะอุปกรณ์ที่2นั่นก็คือแว่นขยายแล้วก็ประสาทสัมผัสทั้ง5นะคะสำหรับแว่นขยายนะคะ นักเรียนอาจจะไม่มีไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ ใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5แทนจำได้ไหมคะประสาทสัมผัสทั้ง5ที่คุณครูเคยสอนไปมีอะไรบ้างคะ มีมือ มีลิ้น มีหู มีตา แล้วก็มีจมูกนะคะ ต่อไป อย่างต่อไปนั่นก็คือ ดินสอแล้วก็ยางลบ คุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนน่าจะมีนะคะ เรามาดูกิจกรรมที่1ที่เราต้องทำในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ กิจกรรมที่ 1.5 งานชิ้นที่1 เรื่องการสำรวจสิ่งแวดล้อมบริเวณรอบบ้าน อันนี้จะเป็นรูปร่างหน้าตาของใบกิจกรรมที่คุณครูทำไว้ให้นะคะ มาดูคำชี้แจง เขาให้ทำอะไร คุณครูเป้จะให้นักเรียนสำรวจสิ่งแวดล้อม ทั้งสิ่งมีชีวิต แล้วก็สิ่งไม่มีชีวิต บริเวณรอบบ้านของนักเรียน บริเวณรอบบ้านของนักเรียน เช่น ทุ่งนา หรือว่าในสวนรอบบ้านนะคะ มาทั้งหมดกี่อย่างคะ มาทั้งหมด 10 อย่าง พร้อมทั้งเขียนแล้วก็วาดรูประบายสีให้สวยงาม คุณครูให้นักเรียนไปสำรวจสิ่งแวดล้อมทั้งสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งไม่มีชีวิตในบริเวณรอบบ้านของนักเรียนนะคะ คุณครูขอว่าไม่ให้สำรวจในห้องนอนนะคะ ให้สำรวจบริเวณรอบบ้านนะคะ บ้านใครมีสวนหรือบ้านใครติดทุ่งนา สามารถลงไปสำรวจได้เลยค่ะ นักเรียนเดี๋ยวคุณครูมีตัวอย่างให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนสำรวจมาทั้งหมด 10 อย่าง แต่วันนี้คุณครูเอาตัวอย่างมาให้ดูทั้งหมด 4 อย่าง นักเรียนสำรวจสิ่งแวดล้อมเสร็จแล้ว นักเรียนเห็นอะไร นักเรียนวาดรูประบายสีลงไป แล้วข้างล่างนักเรียนก็เขียนชื่อ เช่น 1 ก้อนหินหรือดิน นักเรียนก็เขียนลงไป ก้อนหินหรือดิน แล้วก็วาดรูป อย่างที่2อะไรคะ นักเรียนสังเกตเห็นต้นไม้ใช่ไหมคะ นักเรียนก็วาดรูปต้นไม้ลงไป อย่างที่3 นักเรียนสังเกตเห็นปลา แล้วก็วาดรูปปลาลงไปนะคะ อย่างที่4 นักเรียนสังเกตเห็นรถ นักเรียนก็วาดรูปรถลงไปนะคะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูทั้งหมด 4 อย่าง นักเรียนสังเกตเห็นอะไร นักเรียนก็วาดลงไป แล้วก็เขียนลงไปวาดรูประบายสีให้สวยงาม คุณครูมีคะแนนให้นะคะ ต่อไปมาดูกิจกรรมที่ 1.5 งานชิ้นที่ 2 นะคะ นักเรียน คำชี้แจง ให้นักเรียนถ่ายคลิปวิดีโอ ขณะที่นักเรียนกำลังทำการสำรวจสิ่งแวดล้อม โดยให้ผู้ปกครองเป็นคนถ่ายคลิปวิดีโอให้ แล้วส่งคลิปวิดีโอเข้ากลุ่มไลน์ให้คุณครูค่ะ ตัวอย่างนักเรียนดูตัวอย่างค่ะ เด็กหญิง2คนนี้เขากำลังทำการทดลองการคายน้ำของพืช แล้วเขาก็ถ่ายคลิปวิดีโอส่งเข้ากลุ่มไลน์ให้คุณครู สำหรับของนักเรียนนะคะ นักเรียนก็ให้ ผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอให้กับนักเรียนขณะที่นักเรียนกำลังทำการสำรวจสิ่งแวดล้อมบริเวณรอบบ้าน นะคะ นักเรียน อันนี้ไม่ยากค่ะ ถ่ายคลิปวิดีโอเฉยๆนะคะ ต่อไปมาดูใบกิจกรรมที่2 กิจกรรมที่ 1.5 ทำเหมือนเดิมไม่ยากเลยค่ะ มาดูคำชี้แจง อันนี้เป็นหน้าตาใบกิจกรรม เดี๋ยวคุณครูทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนจำแนกประเภทสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตที่พบเห็นจากการสำรวจในบริเวณรอบบ้านของนักเรียน พร้อมระบุเกณฑ์ที่นักเรียนใช้ค่ะ นักเรียนสมมุติว่านักเรียนสำรวจสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งไม่มีชีวิต หรือสำรวจสิ่งแวดล้อมในบริเวณรอบบ้านของนักเรียนมาทั้งหมด10อย่างแล้วใช่ไหมคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็เอาสิ่ง ที่นักเรียนสังเกตมานะคะ มาเขียนแล้วก็มาจำแนก แยกเป็น2ประเภท นั่นก็คือสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งไม่มีชีวิต สุดท้ายนักเรียนต้องทำเกณฑ์ที่ใช้ในการจำแนก เดี๋ยวคุณครูเป้มีตัวอย่างให้ดูค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างจากกิจกรรมที่ 1.5 คุณครูเป้ไปสำรวจสิ่งแวดล้อมมาแล้วพบเห็น 1 ต้นไม้ 2 ก้อนหิน 3 ปลา และ 4 รถ หลังจากนั้นคุณครูเป้ก็เอามาจำแนก เป็นทั้งหมด 2 ประเภท นั่นก็คือสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งไม่มีชีวิต ต้นไม้คุณครูเป้จัดให้เป็นกลุ่มที่เป็นสิ่งมีชีวิต ก้อนหิน ดินนะคะ คุณครูเป้จัดให้อยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต ต่อมาปลานะคะ จัดให้อยู่ในกลุ่มของสิ่งมีชีวิต แล้วอย่างสุดท้ายที่คุณครูสังเกตเห็นนั่นก็คือรถ คุณครูก็จัดให้อยู่ในกลุ่มเป็นกลุ่มสิ่งไม่มีชีวิต เกณฑ์ที่คุณครูใช้นั่นก็คือ เกณฑ์ 1 หายใจได้ 2 เคลื่อนไหวเองได้ ต่อมามีการเจริญเติบโต แล้วก็มีการกินอาหาร กลุ่มสิ่งไม่มีชีวิต คุณครูใช้เกณฑ์ 1 เลยหายใจไม่ได้ 2 เคลื่อนไหวเองไม่ได้ 3 ไม่มีการเจริญเติบโต แล้วสุดท้ายก็คือไม่กินอาหารนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นคะแนนเก็บของนักเรียนเองนะคะ อย่าลืมทำคลิปวิดีโอ ขณะที่นักเรียนทำการสำรวจสิ่งแวดล้อม ส่งมาให้คุณครูในกลุ่มไลน์ แล้วก็ใบกิจกรรมทั้ง2ใบกิจกรรม คุณครูจะส่งไฟล์ไว้ให้ แล้วอย่าลืมส่งงานให้คุณครูนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขออธิบาย คุณสมบัติแล้วก็ลักษณะสำคัญของ สิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งไม่มีชีวิตนะคะว่าทำไมเขาถึงจัดให้อยู่ในกลุ่มของสิ่งมีชีวิต แล้วกลุ่มของสิ่งไม่มีชีวิตเขามีลักษณะสำคัญยังไงนะคะ นักเรียนอาจจะจดโน้ตไปด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่ลืม เดี๋ยวคุณครูจะส่งคลิปวิดีโอนี้ไว้ให้ด้วยนะคะ มาดูอย่างแรกค่ะ ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิต เขาเป็นยังไงคะ อย่างแรกเลยเขาต้องการอาหารแล้วก็น้ำ เช่น วัว คน ต่อมาค่ะ เกณฑ์ที่2นั่นก็คือ การเคลื่อนไหวแล้วก็เคลื่อนที่ เขาสามารถเคลื่อนไหวแล้วก็เคลื่อนที่เองได้ ต่อมาอย่างที่3ก็คือ การตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะ ขออภัยเมาส์คุณครูด้วยนะคะ เนื่องจาก คุณครูอยู่ข้างนอกนะคะ ก็เลยไม่ค่อยสะดวกนิดนึง ต่อมา อย่างที่4นะคะ นักเรียนก็คือ มีการเจริญเติบโต สิ่งมีชีวิตจะต้องมีการเจริญเติบโตเหมือนกับมนุษย์คนเรานะคะ ต่อมาสิ่งมีชีวิตต้องมีการหายใจได้นะคะ หายใจได้ ต่อมาสิ่งมีชีวิตมีการขับถ่ายของเสียนะคะ การขับถ่ายของเสีย มนุษย์เราหรือว่าสัตว์นะคะ ก็จะมีรูปแบบการขับถ่ายของเสียที่แตกต่างกันออกไป แล้วอย่างสุดท้ายนั่นก็คือสามารถสืบพันธุ์ได้ค่ะ ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิต 1. สิ่งมีชีวิตมีการเจริญเติบโต คน สัตว์ แล้วก็พืช จะมีการเจริญเติบโต แล้วหยุดเจริญเติบโตเมื่อเขาโตเต็มวัยนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นการเจริญเติบโตของสัตว์ ก็จะแตกต่างกันสำหรับ รูปที่2จะเป็นการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ก็จะมีลักษณะการเจริญเติบโตที่แตกต่างกัน แล้วก็จะหยุดเจริญเติบโตเมื่อเขาโตเต็มวัยนั่นเองค่ะ อย่างที่2นะคะ สิ่งมีชีวิตจะต้องมีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย ร่างกายของคนแล้วก็สัตว์จะขับถ่ายของเสียออกมาในรูปของเหงื่อ ปัสสาวะ แล้วก็อุจจาระ ส่วนพืช จะขับออกมาทางรูปากของใบ เช่น การคายน้ำของพืช ตอนอยู่ป.1 นักเรียนได้ทำการทดลองเรื่องการคายน้ำของพืชไปแล้วใช่ไหมคะ คุณครูจำได้ อันนี้จะเป็น รูปแบบของการขับถ่ายของเสียออกมาจากร่างกายของมนุษย์ในรูปของเหงื่อ รูปของอุจจาระนะคะ ส่วนพืชเขาจะขับถ่ายของเสียออกมาในรูปของการคายน้ำของพืชนั่นเองค่ะ อย่างที่3นะคะ สิ่งมีชีวิตจะต้องการอากาศหายใจ คนและสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นคนและสัตว์จะ ต้องการอากาศในการหายใจเพื่อการดำรงชีวิต ส่วนพืชเขาจะหายใจเพื่อนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มาสร้างอาหารแล้วก็ปล่อยแก๊สออกซิเจนออกมาข้างนอกบรรยากาศนะคะ เพื่อให้มนุษย์ของคนเราได้ใช้แก๊สออกซิเจนนั่นเองค่ะ ต่อมา ลักษณะที่ 4 นะคะ สิ่งมีชีวิตจะต้องมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า เพื่อความอยู่รอดในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนั่นคือ เช่น ไก่จะส่งเสียงร้องหรือบินหนีสิ่งเร้าที่มากระตุ้นเขา ต่อมาอย่างที่ 5 สิ่งมีชีวิตต้องการอาหารแล้วก็น้ำ เพื่อสร้างพลังงานแล้วก็การเจริญเติบโตของร่างกายนะคะ มีนักเรียนคนไหนไหมที่ไม่ต้องการอาหารและน้ำ ไม่มีใช่ไหมคะ ถ้าเกิดร่างกายของคนแล้วก็สัตว์ได้รับอาหารแล้วก็น้ำไม่เพียงพอ หรือต้นไม้หรือพืชได้รับน้ำแล้วก็ธาตุอาหารไม่เพียงพออาจจะทำให้ ไม่เจริญเติบโตหรือว่าเจริญเติบโตช้าแล้วก็ตายได้นั่นเองค่ะ ต่อมาลักษณะสำคัญอย่างที่ 6 นั่นก็คือสิ่งมีชีวิตจะต้องมีการสืบพันธุ์เพื่อที่จะออกลูกเพิ่มจำนวนของสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน แล้วก็เพื่อเป็นการรักษาเผ่าพันธุ์ไม่ให้สูญพันธุ์ไปใช่ไหมคะ ต่อมาอย่างที่ 7 สิ่งมีชีวิตจะต้องมีการเคลื่อนไหวแล้วก็เคลื่อนที่เองได้นะคะ คนและสัตว์รวมถึงตัวนักเรียนด้วยนะคะ จะต้องสามารถเคลื่อนที่แล้วก็เคลื่อนไหวเองได้ ส่วนพืชนะคะ เขาจะมีการเคลื่อนไหวอย่างช้าๆนะคะ นักเรียนอาจจะสังเกตเห็นได้ยากนะคะ ต่อมามาดูลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ยกตัวอย่างเช่น รถ บ้าน ก้อนหิน ดิน อันนี้เขาจะเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เขาไม่สามารถเคลื่อนไหวแล้วก็เคลื่อนที่เองได้ เขาจะไม่มีการเจริญเติบโต ไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า ไม่มีการสืบพันธุ์ ไม่มีการขับถ่ายของเสีย ไม่มีการหายใจ แล้วก็ไม่ต้องการอาหารแล้วก็น้ำนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นลักษณะสำคัญแล้วก็คุณสมบัติของสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ นักเรียนเรียนจบแล้วนักเรียนน่าจะพอจำแนกลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งไม่มีชีวิตออกนะคะว่าต้องใช้เกณฑ์ไหนในการจำแนก สำหรับวิดีโอนี้ก็จบแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วก็เนื้อหาเรื่องต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งคลิปไว้ให้นะคะ อย่าลืมทำการบ้านแล้วก็ทำงานของ คุณครูนะคะ งานชิ้นที่ 1 ก็คือใบกิจกรรม 1.5 ให้นักเรียนไปสำรวจสิ่งแวดล้อมบริเวณรอบบ้าน บ้านใครติดทุ่งนาติดสวนก็ไปสำรวจได้ค่ะ ยกเว้นไม่ให้สำรวจในห้องนอน ใบกิจกรรมที่ 2 นักเรียนเอาสิ่งต่างๆที่นักเรียนสังเกตเห็นได้ มาจำแนกประเภทเป็นสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งไม่มีชีวิต งานชิ้นที่ 3 นั่นก็คือ ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ขณะที่นักเรียนกำลังทำการสำรวจสิ่งแวดล้อมอยู่นะคะ เข้ากลุ่มไลน์ให้คุณครูนะคะ นักเรียนจะให้ผู้ปกครองเป็นคนถ่ายคลิปวิดีโอให้นักเรียนก็ได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ